ปลูกบักนาวไว้หลายต้นเติบครับพี่น้อง กำลังสิใหญ่ หลกหญ้าหลกยุงออกจักหน่อย สามใหญ่ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ โอ้ หญ้าหลายครับ เบิ่ง นี่ ต้นที่สามครับ ต้นที่สี่ครับพี่น้อง กำลังเป็นหน่วย ต้นที่สี่ครับ ต้นที่สี่ ต้นที่ห้าครับ หน่วยกำลังงามเลยครับนี่ ต้นที่ห้า มาอีกจักหน่อย ปลูกพร้าวแซมไว้ครับ ต้นที่หกครับ ต้นนี้เพิ่งย้ายมาใหม่ ย้ายมาจากดินที่ปลูกไว้ บ่ทันเป็นหน่วยครับพี่น้อง ต้นที่หกแล้ว นี่ต้นที่เจ็ดครับ ต้นที่เจ็ดนี่หน่วยใหญ่เติบแล้วนี่ หน่วยหลายแล้วต้นที่เจ็ด กำลังออกหน่วยเลย ต้นที่แปดครับพี่น้อง บ่ทันเป็นหน่วย ทุนต้นที่เก้าครับ ต้นที่เก้าหกเอเล่เลย ต้นบักใหญ่ บ่ทันเป็นหน่วยครับ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับผม